LadyBanna
สวัสดีค่ะ พี่แรมมี่ LadyBanna ค่ะวันนี้นะคะ ก็อยู่กันที่สวนผักของเราค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำสูตรง่ายๆค่ะ ในการป้องกันและกำจัดแมลงค่ะ แล้วก็เร่งดอกเร่งผลได้ด้วยค่ะ อันนี้ใช้แล้วเห็นผลดีจริงค่ะ ติดตามชมได้เลยค่ะ วัสดุของเราในวันนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ นี่ก็คือนมจืดค่ะ นมจืดนะคะ จะช่วยเรื่องของการเร่งดอกเร่งผลเร่งใบได้ดีค่ะ อันที่สองก็คือไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดค่ะ อันนี้เราใช้ไข่เป็ดค่ะ เราจะใช้ไข่ไก่หรือว่าไข่เป็ดก็ได้นะคะ อันที่สามนี่ค่ะ ช่วยเรื่องของการป้องกันแมลงได้อย่างดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟแบบ ทู in วัน ค่ะ อันนี้เราใช้แบบซองเขียวค่ะ เพราะว่าซองเขียวเนี่ยเขาจะมีรสชาติขม ขมกว่าซองสีแดงค่ะ อันนี้ใช้แล้วเห็นผลดีจริงค่ะ นำสามส่วนนี้นะคะ มาผสมกันค่ะ แล้วเราก็นำไปรดพืชรดผักของเราได้ค่ะ ช่วยเรื่องของการป้องกันแมลงได้อย่างดีค่ะ ป้องกันเพลี้ย ป้องกันหนอนได้ดีเลยค่ะ เมื่อเราหาได้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ในแก้วพลาสติกก่อนค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ วิธีทำนะคะ เราก็จะตอกไข่ใส่ลงในแก้วก่อนค่ะ วันนี้เราทำกันอยู่ที่สวนเลยค่ะ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านนะคะ ปกติก็จะทำสวนหลังบ้านค่ะ เมื่อมีเวลาที่ว่างๆนะคะ พี่แรมก็จะเข้าสวนค่ะ แล้วเราก็จะตอกไข่ให้ละเอียดค่ะ นี่ง่ายๆเลยค่ะ ในไข่นี่นะคะ เขาก็จะมีโปรตีน แล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินต่างๆนะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องของการบำรุงร่างกายนะคะ ไข่ไก่เนี่ยก็จะช่วยเรื่องของการบำรุงพืชผักของเรา ให้พืชผักของเราสวยงามค่ะ แล้วก็ออกดอกออกผลได้เร็วค่ะ พี่แรมก็ใช้ไข่ไก่และไข่เป็ดเนี่ยค่ะ ลองไปใช้ในพืชผักหลายชนิดนะคะ ก็ปรากฏว่าได้ผลดีค่ะ ยิ่งเป็นมะนาวนะคะ มะนาวเนี่ย โอ้โห ลูกเนี่ยดก ดกเต็มต้นเลยค่ะ เก็บกินแทบไม่ทันเลยค่ะ นี่อันต่อไปนะ หลังจากที่เราผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้ว ไข่ก็จะออกมาเป็นสีเหลืองนะ เปลือกไข่นะคะ ก็อย่าทิ้งนะ เปลือกไข่แล้วก็จะขยำเข้ากันเลยค่ะ เพราะว่าเปลือกไข่เนี่ยเขาจะมีแคลเซียมนะ นอกจากจะมีแคลเซียมแล้ว เปลือกไข่ก็จะมีความหยาบความคมค่ะ เวลาที่หอยทากเดินมาเจอน่ะ หอยทากเขาก็จะหยุดทันทีเลยค่ะ เขาก็จะเบี่ยงเบนไปทางใหม่ค่ะ เพราะว่าในเปลือกไข่เนี่ยเขาจะป้องกันหอยทากได้อย่างดีค่ะ นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ อ่ะ ต่อมาเลย นี่ก็คือนมจืดนะ เราก็จะเจาะนมจืดเนี่ยใส่ลงไปในในแก้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีนมจืดนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ น้ำซาวข้าวได้ค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ ก็ใช้ได้ทั้งน้ำซาวข้าวที่มาจากข้าวเจ้านะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวก็ใช้ได้เหมือนกัน ใช้ได้ทั้งสองแบบนะคะ มีแบบไหนใช้แบบนั้นค่ะ แต่ถ้าไม่มีน้ำซาวข้าวหรือหาไม่ได้นะคะ เพื่อนๆ ก็ใช้นี่เลยค่ะ นมจืดค่ะ แบบไหนก็ได้นะคะ ยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ถ้าเป็นนมจืดเนี่ยใช้ได้หมดเลย นมจืดเนี่ยช่วยเรื่องการเร่งใบได้ดีค่ะ เมื่อเราใส่นมจืดลงไปนะ นี่ใบเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของรสชาตินะคะ รสชาติก็ดีเหมือนกันค่ะ ผักของเราเมื่อโดนนมจืดลดลงไปเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆ ใบนี่มากันพรึบพรับเลยค่ะ ขอบอกเลยว่านมจืดเนี่ยใช้ดีมาก นี่เต็มแก้วแล้วค่ะ เต็มแก้วแล้วเราก็จะคนเข้ากันค่ะ อันนี้เราใช้มานานค่ะ ใช้มาหลายปีค่ะ แล้วก็เห็นผลดีจริงค่ะ เมื่อเราเห็นผลดีจริงๆ เราก็นำมาบอกต่อค่ะเพื่อนๆ เผื่อเพื่อนๆสนใจก็ลองนำแล้วก็ ทำไปใช้กันดูนะคะ นี่เสร็จแล้วเราก็จะ เอา นี่ค่ะ กาแฟ ถ้าไม่มีกาแฟแบบซองนะเพื่อนๆก็สามารถใช้กาแฟที่เป็นกากกาแฟก็ได้นะ ถ้าไม่มีกากกาแฟก็ใช้นี่เลยค่ะ กาแฟแบบชนิดซองนี่ค่ะ ทู in วัน โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตล้างมือก่อนนะ เพราะว่า มันลื่นค่ะ ฉีกไม่ออก นี่ค่ะ กาแฟนี่ค่ะ เขาก็จะช่วยเรื่องของการ ไล่ หนอน ไล่แมลงได้อย่างดีค่ะ ไล่เพลี้ยได้ดีมากค่ะ ขอบอกเลยว่ากาแฟเนี่ยไล่เพลี้ยไล่หนอนได้อย่างดีเลยค่ะ นี่เราก็จะผสมลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เพียงหนึ่งซองค่ะ เห็นผลดีจริงเลย นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่เราวันนี้เราอาจจะใช้แก้วน้อยหน่อยนะ แก้วใบเล็กค่ะ นี่เต็มเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่กันที่สวนผักเนาะ หลังบ้านค่ะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ ผสมส่วนให้เข้ากันค่ะ นี่ โอ้ย พี่แรมอาจจะคนยากนิดหน่อยเนาะ เพราะว่ามันเต็มแก้วค่ะ ล้นแก้ว ถ้างั้นพี่แรมขออนุญาตไปคนลงในคู่ถังนะ อันนี้เราเตรียมน้ำมาสิบลิตรค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราเตรียมน้ำมาสิบลิตรค่ะ เราก็จะใส่ลงไป เพื่อนๆจะใส่น้ำยี่สิบลิตรก็ได้นะ อันนี้เราใช้แบบสูตรเข้มข้นค่ะ นี่ ก็ใส่ลงไปเลย นี่พอเสร็จแล้วนะ เห็นไหมคะว่า น้ำที่เราผสมลงไปเนี่ย จะมีสีเปลี่ยนไปค่ะ ก็จะเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วค่ะ นี่ ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เมล็ดกาแฟหรือว่าผงกาแฟเนี่ยเขาละลายได้ดีนะคะ เพื่อนๆก็ไปใส่น้ำอุ่นก่อนก็ได้นะ อันนี้พี่แรมใช้แบบ รวบรัดตัดตอนค่ะ ก็คือแบบว่า ไม่อยากเอาไปผสมน้ำอุ่นน่ะ ก็คือ ผสมในน้ำเย็นเลย มันก็จะละลายยากนิดนึงนะ นี่ค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ เพื่อนๆจะนำไปฉีดพ่นก็ได้นะ หรือว่าจะนำไป ราดรดลงดินก็ได้เหมือนกันค่ะ นี่สูตรนี้ป้องกันหนอนเพลี้ยแมลงได้ดีเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไป ราดรดลงดินค่ะ ถ้ามีบัวน้อยบัวใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็ตักใส่บัวน้อยบัวใหญ่ได้นะ อันนี้เราใช้บัวขนาดเล็กๆค่ะ น่ารักกระทัดรัดค่ะ อันนี้ไม่หนักนะคะ วิธีไล่แมลงนะคะ เราก็สามารถทำได้หลายแบบเนาะ หลายๆคลิปที่พี่แรมทำให้เพื่อนๆ ดูค่ะ ก็ลองไปศึกษาค้นคว้ากันดูนะคะ มีหลายคลิปมากค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะนำไปใช้นะคะ ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะคะ ก็มีหลายสูตรด้วยกันค่ะ สูตรที่หาอุปกรณ์ยาก สูตรที่หาอุปกรณ์ได้ง่าย ก็เพื่อนๆก็ลองไปค้นกันดูนะคะ เต็มแล้วเราก็จะนำไป รดผักของเราค่ะ อันนี้ก็เป็นผักแป้นนะคะ ผักแป้นเราก็ปลูกไว้สองแปลงค่ะ แล้วก็จะนำน้ำที่เราทำเสร็จนะคะ ก็จะเป็นน้ำปุ๋ยนะคะ เราก็จะนำไปราดรดลงดินเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะปลูกต้นใบแมงลักไว้ค่ะ หรือว่าที่บ้านเราจะเรียกว่าผักอีตูนะคะ อันนี้ใช้สำหรับการทำแกงอร่อยมากเลยค่ะ หรือว่าจะกินกับขนมจีนนะ อร่อยมากเลยค่ะ เราก็จะนำไป รดต้นใบแมงลักของเรานะคะ เพื่อป้องกัน เพลี้ยแล้วก็แมลงค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จะให้ดูนะ นี่ใต้ใบเนี่ยค่ะ เขาจะมีเพลี้ยนะคะ มาเกาะกินค่ะ แล้วก็จะมาดูดน้ำเลี้ยงของต้นใบแมงลักของเราค่ะ แล้วบางทีก็จะมีหนอนตัวเล็กๆค่ะ ม้วนเข้าไปด้านในเนี่ยค่ะ นี่ต้นนี้ไม่มีค่ะ แต่ว่าต้นเนี้ย โดนทำร้ายค่ะ เราก็จะใช้ สูตรนี้นะคะ ในการ ป้องกัน ป้องกันต้นนี้นะคะ แล้วก็จะกำจัดหนอนในต้นนี้ค่ะ นี่ลดลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ลดไปแล้ว ต้นนี้ก็มีเหมือนกันค่ะ นี่เลย ใบเขาไม่สวยค่ะ ใบหยิกใบหยักค่ะ สูตรนี้นะคะ ก็ป้องกันใบหยิกใบหยักได้ค่ะ ลดลงไปเลย ค่ะ ลดลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เราใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ อันนี้ต้นมะละกอของเราค่ะ นี่ก็คือต้นเล็กๆเองนะ นี่ เขาจะใบหงิกงอค่ะ แล้วก็ใบของเขานะ จะมีจุดมีด่างด้วยค่ะ เราก็จะใช้สูตรนี้นะ ในการป้องกันนะคะ ป้องกันโรคใบเหลืองได้ด้วยนะ ป้องกันจุดด่างดำได้ด้วยค่ะ ลดลงไปเลย มะละกอต้นเล็กๆนะคะ เราก็จะลดลงไปเลย ป้องกันมดหนอนเพลี้ยได้ด้วยค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็คือต้นใบหม่อนของเราค่ะ ต้นใบหม่อนของเราก็ลดได้เหมือนกันค่ะ ป้องกันเพลี้ยหนอนนะคะ เราก็ลดลงไปเลยค่ะ ดอกไม้นะคะ ก็ลดลงได้ค่ะ ป้องกันหนอนแมลงได้ด้วยค่ะ นี่มะเขือค่ะ เราก็ลดลงไปเลย ป้องกันหนอนแมลงค่ะ อันนี้ก็คือต้นกกค่ะ ต้นกกนี้ก็ไม่ต้องดูแลอะไรยากมากมายค่ะ เพราะว่าต้นกกนี้ปลูกง่ายค่ะ แล้วก็โตเร็วค่ะ นี่ค่ะ ต้นสูงนะคะ สูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะ อันนี้ก็คือสับปะรดนะคะ ที่เราเอายอดของสับปะรดนะคะ ที่เราตัดออกจากผลสับปะรดนะคะ มาทำการปลูกใหม่ค่ะ ตอนนี้ก็นี่ติดแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็ใช้สูตรนี้ลงไปเลยค่ะ ลดลงไปเลย บำรุงต้น บำรุงรากด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ต้นพืชผักของเราเนี่ยโตเร็วด้วยค่ะ อันนี้นะคะ นี่ก็สับปะรดนะคะ กำลังจะมีผลออกมาให้เราได้เก็บกินค่ะ อันนี้หลายต้นนะคะ ที่เราปลูกใหม่ค่ะ เราก็จะนำยอดมาเสียบไว้กับดินค่ะ แล้วก็จะใช้สูตรนี้นะ มา มาราดรดลงดินค่ะ นี่ อันนี้ต้นนี้ก็ติดแล้วค่ะ แล้วใบของเขาก็ อ่า สูงแล้วด้วยค่ะ อันนี้ถั่วพุ่มค่ะ แล้วก็ราดลงไปเลยค่ะ ช่วยป้องกันไม่ให้มด ไม่ให้เพลี้ย ไม่ให้หนอนมาเกาะกินค่ะ แล้วก็จะช่วยเรื่องของการบำรุงต้นผักของเรานะคะ ให้เติบโตได้เต็มที่ค่ะ เร่งการติดดอกออกผลค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามชมคลิปของพี่แรมมี่ LadyBanna มาตลอดค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ